ผมขอชวนเพื่อนๆ มาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่เหล่านี้กันก่อนนะครับ 邮局寄信银行取钱明天见 คำศัพท์ใหม่เหล่านี้มีความหมายที่เป็นอย่างไรบ้าง เชิญชมมันครับ 邮เป็นทั้งอักษรรวมความหมายและอักษรบอกลักษณะเสียง 邮เดิมแปลว่า ที่ทำการส่งจดหมาย ระหว่างใจกลางเมืองกับชายแดน ด้านซ้ายเป็นตัวบอกลักษณะเสียง และยังมีความหมายว่าผ่านอีกด้วย 邮ในบทเรียนนี้จะแปลว่า ที่ทำการไปรษณีย์ครับ 局เดิมแปลว่า กระดานหมากรุก ลักษณะอักษรดูคล้ายกับหมากตัวหนึ่ง โขที่อยู่ตรงกลางหมายถึงตำแหน่งของหมาก ต่อมาอักษรตัวนี้ถูกยืมมาใช้สื่อความว่า เล็กแคบ แผนก สถานการณ์ และสถานี 局ในบทเรียนนี้จะแปลว่า สถานีครับ 邮局แปลว่า ที่ทำการไปรษณีย์ครับ 寄เป็นอักษรบอกลักษณะเสียง หลังคาด้านบนหมายถึง ห้องที่ผู้คนต้องใช้ในการพักพิง ด้านล่างเป็นตัวบอกลักษณะเสียง และมีความหมายอีกอย่างหนึ่งว่า โดดเดี่ยว มีคำกล่าวไว้ว่า คนโสดต้องการที่พักพิง 寄เดิมแปลว่า พักพิง แต่จี้ในบทเรียนนี้จะแปลว่า การส่งจดหมายครับ ชิ่นเป็นอักษรรวมความหมาย ด้านซ้ายมาจากภาพของคน ส่วนด้านขวามาจากภาพของการพูด ชิ่นเดิมแปลว่า ซื่อสัตย์ ต่อมาชิ่นถูกนำมาใช้สื่อความหมายอย่างหนึ่งว่า เชื่อถือ เชื่อมั่น ศาสนา รับประกัน ข่าว จดหมาย ชิ่นในบทเรียนนี้จะแปลว่าจดหมายครับ หยินเป็นอักษรรวมความหมาย ด้านซ้ายหมายถึงโลหะ ส่วนด้านขวาเป็นตัวบอกลักษณะเสียง และมีความหมายว่าตาร้อนด้วย หยิน เดิมแปลว่า เครื่องเงิน ต่อมาถูกนำมาใช้สื่อความหมายว่า เงินตรา หยินในบทเรียนนี้จะแปลว่า เงินตราครับ หาง เป็นอักษรที่มีรูปลักษณ์คล้ายกับสี่แยก เดิมจึงมีความหมายว่า ถนน ต่อมามีความหมายอีกอย่างหนึ่งว่า การเดินทาง แต่หางในบทเรียนนี้จะแปลว่าห้างนะครับ หยินหาง แปลว่า ธนาคารครับ ฉีมาจากภาพของการถอนหูศพของข้าศึกในสงคราม ฉีเดิมจึงแปลว่า การจับกุม และการยึดครอง ต่อมามีการนำมาใช้สื่อความหมายว่า การเบิกถอน การขอหญิงสาวแต่งงาน ฉีในบทเรียนนี้จะแปลว่าการเบิกถอนครับ เฉียนเป็นอักษรบอกลักษณะเสียง เดิมแปลว่าพลั่ว ด้านซ้ายหมายถึงพลั่ว ส่วนด้านขวาหมายถึงลักษณะเสียง ต่อมาเฉียนมีความหมายอีกอย่างหนึ่งว่า เงินตรา และเฉียนในบทเรียนนี้จะแปลว่าเงินตราครับ หมิงมาจากภาพของแสงอาทิตย์และแสงจันทร์รวมกัน เดิมจึงมีความหมายว่า สว่างแจ่มใส หมิงในบทเรียนนี้ก็แปลว่า สว่างแจ่มใส เช่นเดียวกันครับ เทียน เดิมแปลว่า บนสุด เนื่องจากสิ่งที่อยู่เหนือหัวของคนเราคือท้องฟ้า เทียนจึงถูกยืมมาใช้สื่อความหมายว่าท้องฟ้าในเวลาต่อมา เทียนในบทเรียนนี้จึงแปลว่าท้องฟ้าครับ หมิงเทียน แปลว่า พรุ่งนี้ครับ เจี้ยน มาจากภาพของคนทำตาโตแล้วมองเห็นบางสิ่งบางอย่าง เจี้ยน เดิมจึงแปลว่า การมองเห็น เจี้ยน ในบทเรียนนี้จะแปลว่า เจอครับ ตอนนี้ผมขอชวนเพื่อนๆ มาฝึกออกเสียงคำศัพท์ใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ 邮局寄信银行取钱明天见 ตอนนี้เรามาดูกันนะครับว่า บทสนทนาบทใหม่ในคลิปนี้จะมีความหมายว่าอย่างไรบ้างนะครับ你去邮局寄信吗？不去，我去银行取钱。明天见，明天见。ตอนนี้เรามาดูกันนะครับว่า บทเรียนในคลิปนี้ให้โบนัสอะไรกับเราบ้าง จีกับฉีมีเสียงสระยูแต่เวลาเขียนไม่ต้องเขียน 2 จุดด้านบนนะครับ我去邮局寄包裹แปลว่า ฉันไปส่งพัสดุที่ไปรษณีย์ครับ ผ่านกันไปแล้วนะครับสำหรับการเรียนบทสนทนาภาษาจีนในคลิปนี้ ผมหวังว่าคลิปนี้จะช่วยทำให้เพื่อนๆ สามารถเรียนภาษาจีนได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคอมเมนต์ช่วยบอกผมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้โปรดกดไลค์ อยากติดตามโปรดกด Subscribe กดแชร์เพื่อส่งต่อคลิปนี้ให้เพื่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ 再见。